นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนากัน การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งอกตั้งใจ รวมกำลังจิตใจเข้ามาภายใน ไม่ให้จิตใจเราแส่สายไปตามร้อนหนาวภายนอก เรื่องคนอื่นผู้อื่น ไม่ต้องเกี่ยว เมื่อเรานั่งเรียบร้อยหลับตาแล้วก็ตั้งใจระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหมดทั้งมวลก็ให้รวมเข้ามาสู่จิตใจของเราที่นั่งภาวนาพุทโธพุทโธอยู่นี่ ตัวเราใจเราอยู่ในที่นี้ไม่ต้องไปที่อื่น สิ่งนั้นก็คือจิตดวงผู้รู้มีอยู่ในกายในจิตของเราทุกคน ให้รวมกำลังจิตใจอันนี้เข้ามาตั้งมาสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียว อะไรสู้ใจของเราไม่ได้ใจของเราทุกคนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเรายิ่งภาวนาทำใจให้สงบแน่วแน่มั่นคงได้ดีเท่าไร ชื่อว่าเป็นผู้ไม่จน ภาวนาพุทโธอยู่ในใจไม่จนใจ จนสิ่งภายนอกไม่สำคัญจิตใจเราไม่จน ภาวนาพุทโธได้ทุกลมหายใจ จนเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจนี้ให้หมดสิ้นไป <coughs> นั่นแหละสำคัญ ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเปตาโลกโลกใดก็ตามให้ชื่อว่าโลกที่มีดวงจิตดวงวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายอยู่อาศัย ให้พากันรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่น ไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาตามเรื่องราวภายนอก รูปขันธ์ร่างกายของเรานั่งที่นี่ภาวนาพุทโธอยู่ที่นี่ก็ให้จิตใจเย็นสบายในที่นี้ ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องอดีตอนาคต แม้เราจะทำอะไรจะไปทางไหนจะอยู่อย่างไรเป็นเรื่องของวิบากขันธ์ คือรูปขันธ์ของคนเรายังมีอยู่ก็ต้องมีกิจกรรมการงานไม่เป็นบุญก็เป็นบาป แต่เวลานี้เป็นเวลารวมกำลังตั้งใจให้มั่นคง ไม่ให้หลงไหลหวั่นไหวไปตามโลกธรรม โลกธรรมมีอยู่แปดประการ โลกธรรมแปดประการมันกระทบกระเทือนจิตใจของคนเราและสัตว์โลกอยู่เสมอ ที่มันกระทบได้ก็เพราะยังมีความยึดถืออยู่ ถ้าไม่ยึดถือแล้วท่านว่า มันก็หลุดหลุยได้ทุกอย่างทุกประการ อย่ามีความยึดถือในเรื่องราวภายนอกอดีตอนาคต ให้รวมกำลังจิตใจเข้ามาอยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ คือรูปกับใจรูปกับนามตัวตนของเราทุกคนนั่นแหละ อันรูปขันธ์นี้เป็นเรือนร่างของจิตใจ จิตใจมาเกิดในโลกนี้ก็มาอาศัยร่างกายอันนี้เป็นอยู่ เหมือนคนเราที่เกิดรูปกายมาแล้วจะต้องมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย กันลมกันฝนกันแดดกันภัยอันตราย ไม่ว่าจะเกิดจากคนจากสัตว์เกิดอะไรก็ตามถ้ามีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยกำบังป้องกันภัยแล้ว ส่วนมากก็ภัยอันตรายก็ไม่ค่อยจะถึง เพราะมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่สบายแล้ว อะไรมาก็บ้านเรือนเป็นที่กำบัง คนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง ก็ได้สารีระร่างกายอันนี้ครบทุกส่วนทุกประการแล้ว คนเราที่มีตาดีตาไม่บอดหูดีหูไม่หนวกจมูกดี ลิ้นดีกายดี ใจดีมันก็เท่านี้แหละ เมื่อเราได้ดีมาแล้วครบตามอาการสามสิบสองเป็นธรรมดาของรูปนามคนเราต้องมันก็แค่นี้ ทีนี้จะให้ดีขึ้นไปอีก ก็มีหลัก ทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนานี่คือว่าย่อเข้ามาให้มันสั้นให้มันน้อยคือทานการทำบุญให้ทานหนึ่งการรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปหนึ่ง การปฏิบัติภาวนาไม่ให้จิตใจเราไป ดีใจเสียใจตามอารมณ์ต่างๆตั้งใจให้มั่นพุทโธให้ดี พุทโธภายในไม่ใช่พุทโธภายนอกพุทโธภายนอกนั้นใครๆก็พุทโธได้ เด็กอมมือมันก็ว่าได้พุทโธพุทโธแต่มันไม่รู้ความหมาย ผู้ปฏิบัติให้รู้ความหมาย ตั้งใจให้ถูก ทำใจให้องอาจกล้าหาญไม่ต้องเป็นคนทุกข์ร้อนในใจ อันโลกธรรมนั้นความสรรเสริญเยินยอคนเราชอบแต่ว่าความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีสีนั่นคนไม่ชอบ แล้วมันก็ได้เท่าๆกันนั่นแหละ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกสรรเสริญกับนินทามันก็เหมือนกับว่าเราหาบอยู่นั่นแหละ มีลาภเสื่อมลาภก็เป็นธรรมดาของโลก เวลามีลาภดีใจเวลาลาภเสื่อมหมดไปสิ้นไป ก็ไม่ดี ความจริงมันก็เท่าเก่านั่นแหละมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภมียศก็ต้องเสื่อมยศ จะไม่เสื่อมอย่างใดเป็นอันว่าอยู่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วไม่ว่าวัตถุเล็กน้อยปรมาณูก็ตามใหญ่ที่สุด เท่ากับผืนแผ่นดินท้องมหาสมุทรท้องฟ้า ก็มีเกิดมีดับเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะเอาแน่นอนไม่ได้ แน่นอนที่สุดก็คือจิตใจผู้รู้อยู่ภายในใจของเราอย่าได้หวั่นไหว ภาวนาในใจไว้นึกน้อมเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พระธรรมเป็นอารมณ์พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายเป็นอารมณ์ เอาทานศีลภาวนาที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นอารมณ์จิตใจก็ย่อมโล่งโปร่งเย็นสบายพุทโธอยู่ในดวงใจ ให้จิตใจเราเย็นสบายเหมือนอากาศในถ้ำผาปล่อง อากาศในถ้ำผาปล่องเวลานี้ไม่หนาวเกินไป เรียกว่าเย็นสบาย เมื่ออากาศเขาเย็นสบายใจเราเย็นสบายหรือไม่ถ้าใจไม่สบายก็รีบภาวนาเขา ไอ้เจ้าใจนี่มันคอยไปทุกข์ไปร้อนแทนผู้อื่น ไม่ได้มาพินิจพิจารณาธรรมกรรมฐานให้แน่นอน ถ้ามากำหนดธรรมกรรมฐานให้แน่นอนแล้วจิตใจจะได้เย็นตลอดวันเย็นตลอดคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ในโลกนี้มีสุขก็มีทุกข์อย่างนี้แหละมีหนาวก็มีร้อนตามธรรมดาของโลกเป็นในชื่อว่าโลก มันเป็นทุกข์ นำความทุกข์ให้เกิดมีขึ้นมีรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่น ทางพ้นทุกข์คือทางจิตทางใจมารู้จักจิตใจรู้จักเอาใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่น ให้ใจรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในลักษณะสามอาการ คือหลักอนิจจังหลักทุกขังหลักอนัตตา เป็นของมีอยู่ประจำในโลกเหล่านี้แหละ ขึ้นชื่อว่าโลกไม่ว่าอยู่ที่ไหน ภพใดชาติใดก็ตาม ก็ตกอยู่ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา ฉะนั้นใจที่ภาวนาอยู่เพียรเพ่งอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในจิต จนเห็นว่ารูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลตัวเราตัวเขานี้ ไม่มีสิ่งใดจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน มีเกิดขึ้นก็ ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ดูแต่มนุษย์คนเราที่เราเห็นกันอยู่ในโลกสมัยนี้เวลานี้วันนี้คืนนี้แหละ มันก็ชั่วระยะหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้ามันเกิดได้มันก็ตายได้ เกิดได้มันก็ดับได้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่มีจิตใจครองก็ตามมันก็เกิดดับอยู่ตามหน้าที่นั่นเอง ยิ่งเมื่อมีจิตวิญญาณครองอยู่ในร่างกายสังขารอย่างมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ก็ย่อมมีความทุกข์เพราะว่า เมื่อมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา มันก็ย่อมได้รับผล หรือสุขเวทนาสบายก็ได้รับผลในนี้แหละ เวลานั่งภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนานั้นท่านจึงให้ล่ำล่ำลึกอยู่ในใจเสมอ พุทโธอยู่ในดวงใจ <coughs> ยังดวงจิตดวงใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบาย <coughs> ไม่ให้ไปทุกข์ร้อนแทนบุคคลผู้ใด จงให้รู้ให้เข้าใจว่าตัวเราของเราจริงๆนั้นมันไม่ใช่ของภายนอกแต่เป็นของภายใน ตัวเราคือรูปร่างกายธาตุดินน้ำไฟลมนี้เราจะใช้มันได้ก็ในเมื่อเวลามันอยู่ดีสบาย ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ายังสม่ำเสมอกันอยู่ก็ใช้การได้ เมื่อใช้ได้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเราของเราแท้ที่จริงนั้นมันไม่ใช่ แต่มันใช้ได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้ามันเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมาเราจะไปใช้มันได้ที่ไหน ใช้ไม่ได้ จงภาวนาทำใจให้สงบระงับตั้งมั่นเย็นสบายอยู่ในหัวใจ นั่งอยู่ก็ภาวนาในใจยืนอยู่ก็ภาวนาในใจเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาในใจ พุทโธพุทธะจิตผู้รู้อยู่ที่ไหน <coughs> ก็ให้รวมกำลังมาสู่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ สิ่งอื่นใดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้นี้ออกไปทั้งโลกแหละไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป ย่อมเป็นเรื่องทุกข์ใครไม่รู้ไปยึดถือก็เป็นทุกข์ การที่ใจมายึดว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเรา ฟุ้งซ่านรำคาญไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น อย่าได้ลุ่มหลงมัวเมาไป รวมกำลังมาตั้งมั่นในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี้ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อรวมกำลังเข้ามาที่นี่แล้วอะไรอะไรมันก็มารวมที่ใจ ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี่แหละ ถ้านอกนี่ไปแล้วอย่าได้หวัง เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเป็นกระแสของโลก ไม่ใช่กระแสของธรรม กระแสของธรรมของธรรมก็คือให้รู้อยู่เห็นอยู่ในจิตใจภายในนี้ ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลาย ในโลกนี้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนอยู่เลยเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งมวล ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุทั้งหลาย ที่จิตใจมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่นี่ทั้งหมดนี่แหละ จงปล่อยวางเลิกละอาการทั้งหมดออกไป นั่งก็ภาวนารู้ใจของเราเองกิเลสอันใดมันจะเกิดขึ้นก็เลิกละออกไปหมดสิ้น เตือนใจของตัวเองให้ได้ว่าความตายนั้นมันใกล้เข้ามา หรือว่ามันตายไปโดยลำดับลำดับ แต่ปัญญาวิชาเราไม่ทันก็เข้าใจว่ามันไม่แตกไม่ทำลาย ชีวิตของคนเหล่านั้นมันเปรียบเหมือนอย่างเราจุดธูปจุดเทียน เมื่อจุดแล้วมันก็ไฟมันก็ไหม้เมื่อไฟไหม้แล้วมันไม่ใช่อยู่ที่เก่า เทียนที่ยาว ประเดี๋ยวก็สั้นลงไปสั้นลงไป ผลที่สุดก็หมดหมดก็ดับ ชีวิตของคนเราแต่ละบุคคลมันก็เหมือนไฟไหม้ธูปไหม้เทียนอย่างนั้นแหละ มันเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายที่มีความเกิดขึ้นเป็นโลกสังขารคือตัวของคนเรา นามสังขารคือจิตใจของคนเรา เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ตั้งอยู่ชั่วระยะเดียวมันก็เสื่อมไปสิ้นไป หมดไปดับไปผลที่สุดก็ ไม่มีอะไรเหลือ ธาตุดินก็เป็นธาตุดินไปธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขา จิตกิเลสจิตตัณหาก็พาเวียนว่ายตายเกิดต่อไปจิตผู้ใดเลิกละปลดปล่อยหยุดนิ่งไม่ไปที่ไหนมีความรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เรียกว่าหยุดเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายต่อไปอีก มีความสงบตั้งมั่น จิตใจเยือกเย็นสบาย ไม่ได้หมายว่ากายสบายกายนี้จะหาความสบายได้ยาก เพราะว่าร่างกายทุกชิ้นส่วนมันเต็มไปด้วยพยาธิ คอยรอวันแตกวันทำลายอยู่อย่างนั้นเอง แต่จิตใจผู้รู้ผู้เห็นแจ้งในธรรมะปฏิบัติไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ เป็นที่โยอาศัย ของผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ว่ายุคใดสมัยใดไม่มีอะไรเสื่อมไปสิ้นไปเลยธรรมะปฏิบัติขอให้ตั้งใจปฏิบัติทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าผู้ใดภาวนาบทใดข้อใดก็ตาม หรือว่านึกถึงความตายที่จะมาถึงตนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ย่อมตัดบ่วงห่วงอะไรกิเลสตัณหาในจิตใจนั้นได้หมดสิ้นไม่ต้องสงสัย มรณังเมภวิสติ เราต้องตายภายในร้อยปีแม้จะเลยร้อยปีไปก็ไม่พ้นความตาย คำว่าตายตายนี่มันเป็นเรื่องธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มันประชุมกันอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วมันก็แตกสลายไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเอง จิตใจผู้ไม่ตายมีอยู่ภายในกายนี่แหละเวลานี้ ที่มันตายมันเกิดก็ด้วยอำนาจกิเลสราคะตัณหากิเลสโทสะกิเลสโมหะมันห่อหุ้มจิตใจพาให้ ดิ้นรนวุ่นวายเกิดตายเกิดตายอยู่ไม่จบสักที เมื่อมานั่งภาวนาทำความเพียรทำใจให้บริสุทธิ์หลุดพ้นออกจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดเรายึดของของเราในโลกนี้ ทั้งโลกนี้แหละไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครทั้งนั้น เขาเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เขาก็ดับไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเอง เมื่อผู้ปฏิบัติมาเห็นแจ้งว่าโลกนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา เป็นของโลกธรรมดา เจ็บให้รู้เท่าทันอย่าได้มาดีใจเสียใจไปตามเรื่องราวเหล่านี้ จงทำความรู้แจ้งในจิตใจของผู้ปฏิบัติในใจของผู้ปฏิบัตินั้นเรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญา เมื่อเห็นแจ้งด้วยปัญญาความยึดตัวยึดตนยึดเรายึดของของเราก็คลายออกไปโดยลำดับจนหมดไปสิ้นไปในวันเวลาหนึ่งจนได้ จงรวมกำลังเข้ามาตั้งภายใน อย่าให้จิตใจวุ่นวายภายนอก ให้ใจมีความเยือกเย็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ อะไรผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกาย ก็ให้เห็นว่าสิ่งที่มันผ่านอยู่นั้น ให้ระวังจิตใจอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อมันผ่านได้ มันก็ดับไปได้ เมื่อมันผ่านได้มันก็แก่ชราชำรุดทรุดโทรมไปได้ อย่าไปยึดไปถือให้มากเกินไป พุทโธจิตผู้รู้อยู่ที่นี้ จงให้รู้ให้แจ้งอยู่ในจิตในใจของตัวเอง เมื่อคนอื่นพูดอะไรไม่สบกับหูกับใจก็อย่าไปยึดไปถือปล่อยให้มัน ผ่านไปเสีย มันก็หมดเรื่อง ไม่ต้องมาทำใจให้วุ่นวายกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้เห็นว่าอะไรอะไรมันเกิดมันมีขึ้นมันก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นเอง หน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องปฏิบัติเรื่อยไปภาวนาเรื่อยไป จนถึงซึ่งนิพพาน ถึงนิพพานอยู่ที่ไหนนิพพานก็อยู่ในจิตในใจทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวนี้กิเลสมันห่อหุ้มไว้ จึงไม่รู้พระนิพพาน จึงมีหน้าที่ปฏิบัติบูชาในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติบูชายาให้มีจิตใจขุ่นหมองเศร้าหมองชั่ว ระยะหนึ่งที่เราตั้งใจภาวนาอยู่ ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ที่ไหนให้รู้แจ้งอยู่ในที่นี้ สงบอยู่ในที่นี้ จงให้เห็นในจิตอยู่นั้นอยู่เสมอว่า สิ่งใดมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่าเข้าใจว่ามันจะอยู่อย่างนั้นตลอดไป ความสรรเสริญเยินยอยกย่องเทิดทูนมันก็เกิดขึ้นชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็ดับไป ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนอยู่เลย จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของเราภายในให้มีความสงบตั้งมั่นจนรู้แจ้งในหลัก สามประการคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศชนีสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตาโรธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลัง